รู้จักกับเทศกาลดนตรีระดับโลก Coachella ที่นักร้องทุกคนทั่วโลกใฝ่ฝันไปโชว์ความสามารถ และมิลลี่กลายเป็นศิลปินไทยคนแรกบนเวทีนี้ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เราตามประเด็นฮอตที่มีการพูดถึงการขึ้นโชว์เวทีระดับโลก Coachella ของมิลลี่นักร้องสาวไทยหนึ่งเดียวบนเวทีดนตรีระดับโลก เรามารู้จักกับเทศกาลดนตรีนี้กันนะครับ จะเป็นอย่างไรไปฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับมิลลี่ ดนุภาคณาธีรกุล แรปเปอร์สาวน้อยสุดมหัศจรรย์ที่เริ่มต้นจากการประกวดร้องเพลงในรายการ The Rapper ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ภายใต้สังกัดยับ และมีเพลงฮิตเช่น พักก่อน สุดปัง และเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน ที่เธอได้รับเชิญ featuring กับวง Tilly Birds และความเก่งของเธอเริ่มรู้จักในระดับสากล จากการที่ชาวต่างชาติมีการทำ reaction คลิปการร้องเพลงของเธอ ที่เรียกได้ว่าแต่ละคนนั้นทึ่งในความสามารถของเด็กไทยคนนี้ ความสามารถของมิลนั้นไปไกลเกินกว่าที่จะอยู่แค่ในประเทศแล้ว เพราะเธอได้รับเกียรติให้ไปโชว์ความสามารถบนเวทีในเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก Coachella เทียบชั้นกับศิลปินดังจากทั่วทุกมุมโลกที่ได้มาสร้างความสุข ความบันเทิง ผ่านเสียงเพลงของตัวเองในงานนี้ ที่ไม่ใช่ใครก็จะได้มีโอกาสได้ไป ถ้าไม่โด่งดังมากพอ หรือมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ก่อนหน้านี้คนไทยหลายคนเพิ่งรู้จัก Coachella เพราะวง Blackpink เกิร์ลกรุ๊ปไอดอลชื่อดังจากเกาหลีใต้ ที่มีสมาชิกชาวไทยอย่างลิซ่าและลิสามโนบาล ก็ได้ไปโชว์ที่งานนี้เมื่อปี 2019 แต่ปีนี้มิลลี่นับว่าเป็นศิลปินไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้ไปขึ้นโชว์ และเธอก็เรียกซีน เรียกเสียงตอบรับ และสร้างความสนุกให้กับผู้ชมนับหมื่นคนได้ ไม่แพ้ศิลปินระดับโลกคนอื่นๆ สำหรับ Coachella นับเป็นเทศกาลดนตรีประจำช่วงฤดูร้อน ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในเดือนเมษายน ที่ Empire Polo Club บนพื้นที่ Coachella Valley ในทะเลทรายโคโลราโด เมืองอินดิโอมลรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเทศกาลนี้เริ่มจัดครั้งแรกในปี 1999 โดยพอล ทอลเลตและริกแวนซันเทน ภายใต้การควบคุมโดย Golden Voice ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ AEG Live ซึ่งเป็นเทศกาลดนตรีและศิลปะที่จัดงานเป็นเวลา 2 สัปดาห์ แบ่งเป็นระหว่างวันที่ 15-17 เมษายน และ 22-24 เมษายน ตลอดช่วงเวลาการจัดงาน มีผู้เข้าร่วมงานมากสุดถึง 250,000 คน และทำรายได้ 114.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 3,600 ล้านบาท ในปี 2017 เพียงแค่การจำหน่ายตั๋วเข้าชมเพียงอย่างเดียว ยังไม่รวมรายได้จากผู้สนับสนุน และการเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ จากการที่มีผู้คนมาเข้าชมงานอีกมากมายมหาศาล และ Coachella ยังเป็นเทศกาลดนตรีนานาชาติเพียงไม่กี่งานในโลก ที่ทำรายได้จากการขายบัตรมากกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และที่สำคัญบัตรจะถูกจองล่วงหน้าตั้งแต่เดือนกรกฎาคม เพื่อยืนยันว่าเวทีนี้ไม่ใช่งานไก่กา เพราะศิลปินที่เคยมาขึ้นเวทีนี้ต่างเป็นศิลปินระดับโลกทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น The Weeknd Beyoncé Eminem Cardi B Taylor Swift Kanye West Radiohead Calvin Harris หรือแม้แต่ Lady Gaga ขณะที่ศิลปินฝั่งเอเชียส่วนใหญ่จะมาจากประเทศเกาหลีใต้ ที่ก็เป็นเบอร์ต้นๆ ทั้งในเอเชียและระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น Blackpink Jackson Wang สมาชิกจากวง GOT7 หากย้อนกลับไปในช่วงที่เริ่มมีการจัดงานในปีแรก Coachella เป็นเพียงงานดนตรีท้องถิ่นเล็กๆ และจัดเพียง 2 วันเท่านั้น ซึ่งในปี 2001 งานนี้สร้างรายได้ให้กับบริษัทผู้จัดงานเพียง 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพียงเท่านั้น แล้วการจัดงานก็จะจัดหยุดๆ บางปีได้จัด บางปีไม่ได้จัด แต่ด้วยเสน่ห์ของ Coachella ทำให้ผู้คนที่มากลับไปพูดกันปากต่อปาก เลยค่อยได้รับความนิยมมากขึ้น จนปัจจุบันกลายเป็นเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกงานหนึ่งของโลก ทั้งนี้ได้มีการประเมินมูลค่าบริษัทผู้จัดงานนี้ โดยนิตยสาร Forbes ซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่ที่ราว 250,000 ถึง 318,000 ล้านบาท แต่นี่เป็นมูลค่าจากการประเมินเมื่อปี 2012 ซึ่งปัจจุบันคาดว่าน่าจะสูงกว่า 1 ล้านล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีในความสำเร็จของมิลลี่ เด็กสาวที่มากความสามารถและมีความเป็นตัวของตัวเองในทุกๆการแสดงออก ซึ่งเธอเคยให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่า บางอย่างไม่จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากรัฐ เพียงแค่ไม่ขวางทางก็พอ เพราะพวกเราไปด้วยตัวเองได้ และเธอก็ทำได้อย่างที่พูดเอาไว้จริง ๆ ขอขอบคุณเนื้อหาของข่าวนี้จาก Reporter Journey และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีกับศิลปินสาวไทยสุดมหัศจรรย์อีกหนึ่งคน ที่ไปสร้างชื่อเสียงในเวทีดนตรีระดับโลกที่ประเทศอเมริกา ที่ตอนนี้ #Millie in Coachella ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ Twitter ในประเทศไทย เรียกได้ว่าสุดปังกันเลยทีเดียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ